รื่องราวดีๆที่เราจะเผยแพร่ต่อไป
อันนี้ มามาเนื่องจากอยากอยากมาเจอคุณพศินแล้วก็
ค่ะ
คือประทับใจเรื่องตามรอยหลวงปู่มั่นนะคะคือประทับใจแค่ชื่อเรื่องเองนะคะยังไม่ได้อ่าน
อื
แต่ว่าพอมาฟังแล้วอะค่ะรู้สึกว่าได้อะไรเยอะมากจริงๆได้ได้หลักในการเอาไปเอาไปทำจริงอะค่ะ
ม
อัดวิดีโอไว้เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ดีค่ะหลวงปู่มั่น
ค่ะ ค่ะ ก็ประทับใจประทับใจ ในหลายๆเรื่องที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้เรื่องทุกเรื่องเลยอะค่ะ
ค่ะ ที่พูดวันนี้ใช่ไหมคะ
ที่พูดวันนี้น่าจะใช้ประโยชน์ได้ทุกเรื่องเลยแล้วก็ที่ถามก็คือเหมือนกับว่าคือเรื่องเรื่องที่ถามคุณวสินทร์ก็คือ คือเคยเคยคือพยายามหาคำตอบให้กับตัวเองในหลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันมีการตั้งคำถามกับชีวิตบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
กิเลสอ่า ค่ะ ค่ะ
เอ่อคำถามที่ถามไปก็คือเป็นคำถามหนึ่งที่ว่าจะเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง
อื
คือเคยไปปฏิบัติธรรมสาย
ม
hardcore เหมือนกันแต่พอออกมาแล้วก็ก็ปล่อยไป
สาย hardcore
<laughs> แต่ก็ปล่อยไปสิบวันกรรมฐานสิบวันอะไรเงี้ยค่ะก็คือพอออกมาแล้วก็อ่ะชีวิตกลับมาเหมือนเดิมละเพิ่งไม่กี่เดือนเองเอ๊ะเราจะกลับไปที่แบบจุดที่มันรู้สึกดีอย่างนั้นได้อีกได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะอ๋อเริ่มต้นด้วยการอ่านหนังสือดีๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ให้